มีแล้วเขาได้รู้ว่าวุฒิการศึกษาความรู้ที่เขามีจะถึงไหน นะครับ อันนั้นก็จะจัดโดยสกล หลายเรื่องครับที่เราทำแล้วก็เป็นดราม่าตอนนี้นะครับ ชุดลูกเสือครับ ก็ผมประชุมประสานภารกิจเสร็จก็รีบออกมาแถลงข่าวนะครับว่ากระทรวง ศึกษาธิการกำลังจะแก้กฎกระทรวงเรื่องการแต่งเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารี แก้อยู่ครับและกำลังจะเสร็จ แต่ทำไมต้องรีบมาพูดครับ เพราะกำลังจะเปิดเทอมแค่นี้ก็โดนดราม่าแล้วครับว่ามาบอกซะตอนซื้อไปแล้ว ผมก็พยายามที่จะเร็วที่สุดแล้วล่ะครับขนาดกฎยังแก้ไม่เสร็จผมรีบมาประกาศก่อนแล้วครับ ก็กลัวซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างนี้ครับท่าน ระเบียบการแต่งกายชุดลูกเสือเนตรนารีเนี่ยมันเป็นกฎกระทรวงครับมันเป็นกฎหมายครับ เพราะฉะนั้นลูกเสือเนตรนารีก็จะมีเครื่องแบบที่ต้องแต่งตามระเบียบ แต่กระทรวงศึกษาธิการกำลัง แก้และจะเสร็จตอนนี้อยู่ขั้นคุยกับกฤษฎีกาคาดว่าจะเสร็จภายใน สัปดาห์หน้าเนี่ยครับ พอเสร็จสัปดาห์หน้า เรื่องการแก้กฎ กระทรวงก็จะเข้าสู่ครม.พอสู้เข้าสู่ครม.ครม.รับทราบปุ๊บท่านรัฐมนตรีว่าการก็จะเซ็นประกาศกระทรวงใหม่ครับ กระบวนการจะแล้วเสร็จภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยแหละครับ แต่เผอิญสองสัปดาห์สามสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ย มันใกล้เคียงกับการเปิดภาคเรียนใหม่ ผมก็เลยประกาศไปก่อนเลยครับ เพราะมันออกจริงให้ใครรู้ว่ายังไม่ซื้อก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแต่อยากซื้อก็ใส่ได้ครับ ไม่ได้ว่าซื้อแล้วไม่ใช้ประโยชน์นะครับซื้อก็แต่งมาเรียนครับ ใครไม่มีเงินซื้อก็แค่ผ้าพันคอ วอลเกอร์วอลเกิล หมวกพอแล้วครับไม่ต้องมีอินเทอร์นูไม่ต้องมีพู่ไม่ต้องมีเสื้อไม่ต้องมีอาร์มไม่ต้องมีเข็มขัดลูกเสือแล้วครับ ถ้าใครไม่พร้อม อันนี้กำลังพูด ฝากประชาสัมพันธ์ไปกรรมการสถานศึกษาทุกท่านด้วยนะครับทุกโรงเรียนครับกฎ
กินข้าวไล่กินข้าวยัง
ระเบียบกระทรวงฉบับใหม่กำลังจะออกภายในเดือน
ฮะ
กินละกินแล้วเนาะ
พฤษภานี้
เข้าไป
สิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการได้
กินยัง
ยัง
ประกาศ
เอา
กินแล้ว
ไป
เดี๋ยวปล่อยได้
กินเบรกตะกี้เนาะไปกินเบรกมาแล้ว
โดยผมเนี่ยแหละครับเป็นคนประกาศ คือหวังจะให้ลดภาระผู้ปกครองในการซื้อ ชุดลูกเสือครับถ้าใครไม่พร้อมไม่ต้อง ก็ขอให้โรงเรียนทุกโรงเรียน พิจารณาด้วยตัวเองครับ คือหนึ่ง ลงใครไม่พร้อมที่จะเรียนถ้าโรงเรียนอนุญาตโดยกรรมการสถานศึกษาคุยกับคณะกรรมการศึกษาเป็นข้อตกลงของโรงเรียนว่า
ถ้าผมไปเป็นรัฐมนตรีได้นะเออไปอยู่ศึกษาเนี่ย
ถ้าโรงเรียนไหนเด็ก ยากจน
<laughs> อย่างอื่นมาถนัด
หรือผู้ปกครองไม่พร้อมในเรื่องการซื้อชุดลูกเสือ